สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ คุณได้ หก เหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น The Hermit กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนรักที่มีปัญหา ก็การที่เขาออกมาจากโหมดเงียบนะคะ Hermit ที่กลับหัวเนี่ยก็คือเขาจะเปิดใจนะคะ พูดคุยกับคุณมากขึ้น ถ้าเกิดเคยบล็อกกันก็จะมีการ unblock ตัวคุณเนี่ยหกเหรียญหมายถึงการให้และรับที่เท่าๆกัน หรือว่าคุณนั้นมีเมตตาต่อคนรักมากขึ้นเมย์มองว่ามันสามารถที่จะยังไปกันต่อได้ยังไกล่เกลี่ยกันได้อยู่นะคะสำหรับชีวิตรักที่มีปัญหาตรงนี้เนาะมีพลังงานที่เป็น Open Mind ขึ้นมาเมย์มีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะมีความจำเป็นจะต้องเปิดใจให้กว้าง ยอมรับคู่ของตัวเองในแบบตัวตนที่เขาเป็นจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ถึงจะไปข้างหน้าได้ แล้วก็มีพลังงาน Be assertive ด้วยจงมีความมั่นใจนะคะว่าคนรักของเราแล้วก็ตัวเรานั้นเนี่ยมีความเหมาะสมกันดีแล้วนะคะ ก็อย่างไรก็ตามเปิดใจแล้วกัน แล้วก็ยอมรับในตัวตนของเขา ความสัมพันธ์ก็จะไปข้างหน้าได้นะ